สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับคลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ 26 นะครับถึง 31 กรกฎาคมแล้วก็แถมท้ายด้วยวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะพิเศษ <laughs> นะชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเก้าดาวเกตเนี่ยกุมลักษณ์นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวกับดาวพุธอยู่ภพวินาศนะครับ ดาวราหูอยู่ภพที่ 10นะ พระจันทร์นะครับมฤตยูอยู่ภพที่ 9แล้วก็ดาวพฤหัสเล็งลัคนา ดาวเสาร์ครับเป็นเกษตรอยู่ในภพอรินะ พระจันทร์นะพระจันทร์เล็งลัค26 27นะครับ28 29นี่พระจันทร์ตก มรณะ พอ30 31 1เนี่ยพระจันทร์อยู่ภพสุภะเป็นมหาจักร นะครับอ่ะ ดาวประจำตัวก่อนดาวประจำตัวของท่านคือดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์อยู่วินาศก็อย่างที่บอกตอนนี้ก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัว นะครับแต่เป็นมหาจักรคือมันมีเกณฑ์ของความเหนื่อย มันเป็นการทำงานแบบเบื้องหลังมันเป็นการทำงานแบบช่วยเหลือ คนอื่นเนี่ยเป็นลักษณะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งดีนะ ถือว่ามีมาตรฐานเป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ แต่ข้อเสียมันก็คือเรื่องของความเหนื่อย เหนื่อยยากลำบาก นะต่อสู้ ดิ้นรน และการที่อยู่ภพวินาศเนี่ยมันก็เขาเรียกว่ายังไม่เปิดเผย ผลงานยังไม่เป็นที่ประจักษ์หรือมันเป็นภารกิจที่ต้องทำโดยไม่บอกใครอะไรเงี้ยแต่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวพอพ้นกลางเดือนสิงหาไปในดาวอาทิตย์มาเป็นเกษตรนี่ก็ แจ่มเลยแหละนะครับดาวพุธครับเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ภพวินาศนะแต่วินาศแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะดาวพุธเขาเป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำ ก็สบายนะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยคือดวงของท่านเองเนี่ยดาวพฤหัสเขายังเล็งลักนะยังให้คุณอยู่ในภพที่ 7 ถึงแม้ว่าจะถอยหลังหรือว่าพักองศาก็ตามนะครับ26 27เนี่ยพระจันทร์เห็นไหมพระจันทร์กับพฤหัสเป็นคู่ธาตุนี่ เนี่ยแล้วเล็งทำมุมกับดาวอังคารดาวศุกร์เนี่ย ใช่ไหมถือว่าโอเคนะดาวศุกร์ก็ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยมากลุ่มรักเพื่อนฝูงสังคมคนหมู่มากก็ยังเข้าหาตัวท่าน เพียงแต่ตัวท่านเองอย่างที่บอกไปหลบอยู่วินาศก็ไม่อยากจะพบเจอไม่อยากจะอะไรกับใครมากมายแถมมีดาวเกตมา ทับลักแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของ เนี่ยมันอยู่กับตัวเองคิดไตร่ตรองนะหรือมีแผนที่จะทำอะไรเป็นการส่วนตัว นะครับดาวอังคารเจ้าเรือนสุภะมาก็ถือว่าดีดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเห็นไหมงานก็มาอยู่กับตัวใช่ไหม สังคมเพื่อนฝูงซึ่งเป็นดาวศุกร์ดวงเดียวกันนี่แหละเขามาอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของเนี่ยกำลังคิดกำลังอ่านกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ซึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเพราะดาวพฤหัสยังเล็กลักอยู่จนถึงเดือนกันยานะถึงแม้ว่าจะถอยหลังก็ตามแต่มันก็ยังอยู่ในอาณาเขตของภพปัตตนิ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือพระราหูเขาก็อยู่ กัมมะ เนี่ยก็ยังได้ติดต่อเจรจากับเพื่อนร่วมงานคู่หุ้นส่วนคู่ค้ารวมทั้งคู่ครองคนรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอุปสรรคปัญหามันยังยาวนานแต่มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่ท่านจะต้องฝ่าฟันให้ไปพบกับความสำเร็จ ดาวเสาร์เขาเป็นเกษตรเจ้าเรือนอริอริเนี่ยอย่าไปแปลว่าปัญหาอุปสรรคอย่างเดียวมันแปลว่าการแข่งขัน การต่อสู้ก็ได้การแข่งขันแล้วคำว่าเกษตรก็แปลว่าสำเร็จ นะอุปสรรคปัญหาที่มาในช่วงเนี่ยแหละ2 ปีเนี่ย ก็จะเป็นตัวสร้างฐานสร้าง ความลำบากมุ่งมั่นเพื่อนำพาไปสู่ความสำเร็จไม่ต้องกลัวครับชาวลัคนาราศีสิงห์เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะแจ่มแล้วเดือนหน้าก็จะดีแล้วนะ อ่ะ พอวัน26 27นะ28อ่ะ28 29พระจันทร์เข้ามรณะ ก็ยิ่งต้องหลบๆเลี่ยงๆนะ อยู่กับตัวเองต่อไปเนี่ยพอ30ก่อนพอ30พระจันทร์เข้าภพที่9แล้วและพระจันทร์เป็นมหาจักร นี่พระจันทร์เนี่ยทำมุมฉากกับดวงอาทิตย์แบบนี้ก็ถือว่าพระจันทร์ได้ตำแหน่งดีนะครับอ่ะวันที่1เลย วันที่1เนี่ยวันสำคัญวันอาทิตย์ถูกไหมปลายสัปดาห์ไม่รู้จะมีโชคมีลาภกับเขาไหมสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ สูตรของเราก็คือหาดาวสีของวัน นะบริวารอายุเดชสีสีก็คือดาวพุธ ดาวพุธอยู่นี่ภพวินาศ ร่วมกับดาวอาทิตย์เพราะว่าวันที่1สิงหาเป็นวันอาทิตย์ซะด้วยเนี่ยอยู่ด้วยกันเขาเป็นคู่กันดีเลยแหละนะอาทิตย์กับพุธเพียงแต่ว่ามันอยู่ภพวินาศของท่าน นะก็หมายความว่าจะไม่มีโชคนะ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโชคนะ คือเนี่ย ทุก ราศีเอาเป็นว่าดาวที่มันเด่นในวันที่1สิงหาเนี่ยก็ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ ก็ตามได้เช่นเดียวกันนะตามได้เช่นเดียวกัน นะจุดที่2เราพิจารณาลัคนาเวลาเกิดลัคนาเวลาเกิดคือ 16 นาฬิกาถูกไหม16 นาฬิกาของวันที่1สิงหาลัคนายังอยู่พิจิกอยู่ครับยังไม่ไปไหนอยู่พิจิกมา3งวดแล้วและ3เนี่ยก็ป้วนเปี้ยนมาหลายครั้งแล้วจริงๆเขาก็มานะแต่มาในรูปแบบอะไรอะ มาสลากอ่ะมาในรูปแบบสลากลอตเตอรี่อ่ะ พวกนักวิ่งนักออกกำลังกายเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ชอบไม่ได้ไม่โดนนะแต่เกี่ยวกับพวกที่สลากอะไรพวกนี้มาใช่ไหม3ตัวหน้า3ตัวหลังอะไรพวกนี้ใช่ไหม ทั้งนั้นเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยดาวสีเขาก็โผล่ นี้ดาวพุธเป็นดาวสีของวันนี้ทีนี้เขาอยู่กับดาววันเกิดเลยก็คือดาวอาทิตย์ไงนะและอาทิตย์เนี่ยก็เป็น ตนุรักษ์ของท่านนะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ดีฉะนั้น ลัคนาเขาสถิตราศีพิจิกคราวที่แล้วที่โดนจังๆก็คืออะไรดาวเจ้านวางจำได้ไหม นวางเสา ลัคนาราศีพิจิกแต่เขาอยู่ในนวางเสา ดาวเจ้านวางเข้ามาทีนี้เราก็พิจารณาว่าที่เขามาเพราะอะไรเขาเป็นเกษตร เขาเป็นเกษตรและเป็นเกษตรแบบเนี่ยเดียวๆเลยไม่มีอะไรมาพัวพัน พอไม่มีอะไรมาพัวพันเขาก็เลยดึงมฤตยูเข้ามาด้วยถูกไหมไม่รู้จะพาใครมาเป็นพวกไงก็เลยเอามฤตยูแล้วกันนะน่ะก็เขาเรียกว่าดาวเจ้านวางเขามาในครั้งที่แล้วทีนี้เราก็ตามดาวเจ้านวางต่อว่าลัคนาเนี่ยอยู่ราศีพิจิกเขาอยู่นวางลูกที่9ครับลูกสุดท้ายจำได้ไหม1ราศีมี9ห้องนะ1ราศีราศีเป็นบ้านมีห้อง9ห้อง ห้องที่เขาอยู่คือห้องสุดท้ายในห้องที่9ซึ่งดาวเจ้าของห้องหรือเจ้านวางเนี่ยคือดาวพฤหัส คราวที่แล้วดาวเจ้านวางมาใช่ไหมเราก็ตามต่อดิคราวนี้เป็นใครเป็นพฤหัสแล้วพฤหัสเป็นไงเล็งลัคนาครับเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์ตบมือ <laughs> มามีโอกาสครับสวยแล้วเนี่ย นะพุธอาทิตย์ พฤหัส อันนี้คือเด่น อีกจุดหนึ่งที่เด่นก็คือพระจันทร์ครับ ทำไมพระจันทร์ถึงเด่นพระจันทร์เป็นมหาจักรนี่ดีอยู่แล้ว นะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและมหาจักรอย่างเดียวไม่พอ เขาอยู่ในนวางปุเอก อยู่ในนวางปุเอก นะ ถือว่าได้ตำแหน่งดีเลยทีเดียวแหละ นวางปุเอกเป็นนวางของอังคาร นะเป็นนวางของอังคารฉะนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่เนี้ยอย่างที่บอกอังคารก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ ยังไม่ไปไหนนะก็คือ2จุดที่มาก็คือลัคนาเขายังอยู่ราศีพิจิก ใช่ไหม ดาวเจ้าเรือนเขาไปดาวอังคารทีนี้เราไปเจาะลึกแล้วมันเป็นนวางพฤหัสไงพฤหัสก็เลยเด่นเพราะคราวที่แล้วนี่เขามานะพอตรงนี้เขามาปั๊บเราต้องตามต่อแล้วเนี่ยคราวนี้เขานวางพฤหัส ส่วนพระจันทร์เนี่ยอยู่ในนวางของอังคารและเจ้าเรือนราศีเมษก็เป็นอังคารซะด้วยแล้วพระจันทร์เขาอยู่นวางปุเอก คำว่านวางปุเอกก็คือ นวางที่ดีที่สุด ในราศีนั้นๆนวางที่ให้คุณสูงสุดในราศีนั้นๆนะครับฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่ดี ดังนั้นอังคารเนี่ยมันเป็นนวางอังคารมันก็เลยต้อง แหม มันก็เลยต้องพิจารณา <laughs> มันก็เลยต้องพิจารณาว่างั้นเถอะนั้นอังคารก็ยังไม่ไปไหนนะป้วนเปี้ยนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะลอยมาแบบตรงๆเลยหรือเปล่านะสรุปก็คือ พุธครับดาวสีนะครับพุธดาวสีพฤหัสดาวเจ้านวาง อาทิตย์ก็ดาววันเนี่ยเขากลุ่มกันไงงั้นก็เขามีโอกาสพามาด้วยกันนะพฤหัส พุธพฤหัสอาทิตย์แล้วก็จันทร์ นะจันทร์แล้วก็พระจันทร์สวยไงพระจันทร์สวยทีนี้อีก ดวงหนึ่งที่มันประมาทไม่ได้ก็คือ พฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนราหู นี่แล้วราหูเขา มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะเกณฑ์10นะก็เผื่อไว้นะแต่เผื่อไว้แต่เท่าที่คัดเด่นๆเลยคือเนี่ย พุธพฤหัสอาทิตย์นะอันนี้หลักนะที่รองลงมาก็พระจันทร์ ราหู พระอังคาร นี่ประมาณนี้นะที่เกี่ยวพันกับท่านก็เนี่ยพระฤหัสเนี่ยนะสวย นะครับพระอังคารก็กุมรักด้วยโอ้ นะพฤหัสอยู่ในเรือนราหูส่วนพระจันทร์อยู่เลิกดี นะอยู่ในบ้านของอังคารแล้วก็ไส้ในห้องเนี่ยก็เป็นห้องของอังคารด้วยถูกไหม ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ยังทิ้งไม่ได้สำหรับพระอังคารนะครับยังไงก็ประมาณนี้นะ มีโชคกับเขาไหมก็มีใช้ได้เหมือนกันชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสเล็งลักไงดาวอังคารทับดาวศุกร์คู่มิตรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทับลักนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเอาละครับประมาณนี้แล้วกันยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามดวงรายเดือนสิงหาคมได้ในคลิปถัดไปเลยเนาะ จะได้เรียกว่าวิเคราะห์กันไปยาวๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ